วันนี้เล่าเรื่องเมืองอินเดียกันต่อนะคะ จะได้เล่าถึงตอนที่พระคุณเจ้าออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ ที่พุทธคยา พระภิกษุจำนวน100 กว่ารูปก็จะออกเดินเรียงแถว จากวัดที่พำนักไปตามเส้นทางสู่มหาโพธิ์ ระหว่างทางอาจมีผู้มีจิตศรัทธา เลื่อมใสถวายบิณฑบาตแต่จุดใหญ่ที่ผู้คนตั้งใจไปรอใส่บาตรกันก็คือบริเวณรอบต้นพระศรีมหาโพธิ์ เข้าพรรษาทุกปีตอนที่ยังไม่มีโรคระบาดร้ายแรง จะมีผู้คนชาวพุทธแทบทุกประเทศหลั่งไหลกันไปแสวงบุญที่พุทธคยา และรวมทั้งเทศกาลต่างๆที่ไม่ใช่ฤดูเข้าพรรษาอย่างเช่นวิสาขบูชา มาฆบูชา ก็มีชาวพุทธไปแสวงบุญบรรยากาศจึงอวลไปด้วยกลิ่นหอมของบุญกุศลที่ชาวพุทธผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ไปรวมกันอยู่ที่สังเวชนียสถานเพื่อรำลึกถึง พระบรมครูของเรา บางทีก็มีนักบวชในพุทธศาสนาชาติอื่นๆที่ไม่ใช่คนไทย ตามมาถวายภัตตาหารและมาร่วมจัดการภัตตาหารหวานข้าวถวายพระสงฆ์ถึงวัดที่พวกเราพำนัก มีแม่ชีที่วัดไทยท่านปลูกผักต่างๆไว้ทำอาหารถวายพระภิกษุ ท่านก็ได้เด็ด ถอนผักเหล่านั้นมาถวาย แล้วก็ให้แม่ครัวจัดทำเป็นอาหาร ผักที่พวกคุณแม่ชีท่านปลูกทั้งสด ทั้งงดงามมาก สะอาด ปราศจากสารพิษ หรือสิ่งปฏิกูลที่นำมาทำเป็นปุ๋ย ท่านพิถีพิถันในการปลูกและการดูแล นี่คือสิ่งที่ท่านทำด้วยจิตที่เปี่ยมไปด้วยพลังศรัทธา อาหารที่พระคุณเจ้าบิณฑบาตมาบางวันก็เป็นแตงโมลูกยาว โตๆเลยสัก 5-6 ลูก มะม่วงเนี่ยจะเยอะหน่อย มะม่วงที่นี่หอมค่ะ แต่ความหวาน ไม่ชื่นใจเท่ากับบ้านเรา ตามรายทาง ที่เป็นเส้นทางของพวกเราจะเห็นพืชพันธุ์ต่างๆในเมืองไทย เมืองไทยมีอะไรที่อินเดียก็มีอย่างนั้น อย่างเช่นสะเดา สะเดานี่เขาเอามาขัดฟันด้วยนะคะ เอาไม้สะเดาเนี่ยเขาตัดออกมาเป็นมัดๆเลย ไปปีแรก ขาย กำละ5 รูปี พอไปปีต่อไป ที่ขยาขายกำละ10 รูปี ขึ้นเท่าตัว เอามาตัดเป็น ท่อนๆนะคะ ท่อนละสักประมาณฟุตหนึ่งอะ แล้วก็มัด ขาย เอาใช้ขัดฟัน แม่ชีกลับมาเมืองไทยก็ตัดต้นสะเดาที่บ้านนั่นแหละ ไม่ต้องเอาอะไรไหนละ เอามาขัดฟัน ฟันจะสะอาดแล้วแข็งแรง ฟันคนอินเดียเนี่ยขาวแล้วก็ทนไม่ค่อยมีฟันเหลืองๆเหมือนพวกบ้านเรา แต่เขาบอกว่าคนดำฟันจะขาว คนผิวเหลืองฟันก็จะเหลือง แล้ว คนฝรั่งนี่ บางที ก็ ฟันเสีย ฟันจะเป็นสีดำ เพราะว่า บางที ตอนท้องนี่แม่เผลอกินพวก ยาปฏิชีวนะเนี่ยลูกออกมาเนี่ย ฟันแท้งอกออกมานี่จะเป็นสีดำ ก็บอกไว้เป็นความรู้ตอนที่แม่ชีท้องแม่ชีก็เลยไม่พยายามที่จะ ทานยาปฏิชีวนะเลย โดยเฉพาะเตตราไซคลินเนี่ยทานแล้วลูกก็จะออกมาฟันดำ ก็มีสะเดา มีมะรุม มีมะม่วง ออกดอกน่ากินมะรุมอ่ะ คือแม่ชีไปกินดอกมะรุมเป็นที่ยโสธรนะ ตอนที่แม่ชีไปทำงานที่ยโสธร แล้วเขาก็เอาดอกมะรุมเนี่ยแหละมาลวกทานกับ ส้มตำ ทานกับของที่เข้าด้วยปลาร้าทุกอย่างนี่เข้ากันดีมาก สุดจะอร่อยเลย แล้ว ฝักลิ้นฟ้านะ หรือเพกาเนี่ยก็อร่อยมากเลยไปทานเป็นที่ยโสธรอีกนั่นแหละ เขาเอามา เผาไฟก่อน แล้วก็ล้างน้ำแล้วมาหั่นซอยๆๆตามขวางอะนะ แล้วเอามาทานกับน้ำพริก จะเป็นน้ำพริกปลาทู น้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาร้า อร่อยทั้งนั้นเลย นี่แม่ชีก็ปลูกต้นเพกาไว้ที่วัด เล็งๆอยู่ คือเขาบอกว่าดอกเพกาก็ทำอาหารกินได้ อย่างเช่นเอามาแกะไส้ในขมๆออก แล้วก็ ยัดไส้หมูสับนะคะ ยัดลงไป แล้วทอด หรือนึ่งก็ได้ค่ะ นึ่ง เขาบอกว่าอร่อย แม่ชีต้องเล็งเอาไว้ละ ออกดอกเมื่อไหร่เสร็จชีอุแน่ น้ำเต้าของอินเดียนะคะ ผลเหมือนฟักเหมือนแฟงค่ะ ยาวๆรีๆ ไม่ค่อยมีกลม แล้วก็มียอดออกมาเหมือนกับน้ำเต้าที่พวกฤาษีเขาใช้ตากแห้งแล้วใส่น้ำไว้ฉันน่ะ แม่ชีก็ลองเอาน้ำเต้าเนี่ยนะมาผัด ปนกับผักบุ้ง แล้วก็มาถวายพระนะ ก็ใช้ได้นะ ไม่ได้ใช้ไปล้างผักหรือไปตลาดหรอกนะ ก็แสดงว่าอาหารต่างๆที่เราทำเนี่ย เราสามารถที่จะหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไม่ให้ผู้บริโภคยี้ได้ อาหารจากสัตว์ที่ไม่ต้องห้ามจากท่านหัวหน้าโครงการก็คือปลาร้าหรือปลาแดก ที่อุตส่าห์หอบหิ้วมาจากเมืองไทย ไม่ได้นำไปเป็นสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆหรอกแต่นำไปประกอบเป็นอาหาร ชิอุได้พลิกแพลงนำสารพัดผักมาต้มรวมกันเป็นแบบซุปมานะซุปฝรั่งนะ ไม่ใช่ซุปหน่อไม้ อร่อยค่ะ หอมชื่นใจนานๆทำที อย่าบ่อย ทำทีไรก็เกลี้ยงหม้อ ส้มตำก็เหมือนกัน ตอนแรกพระคุณเจ้าก็ตักไป ท่านละนิดท่านละหน่อย พอพิจารณาอาหารเสร็จมีหลายรูปมาถามส้มตำหมดยัง เหลือแต่หม้อเปล่าเจ้าค่ะ ท่านบอกว่านึกว่าไม่อร่อย รู้งี้ตักไปเยอะกว่านี้ก็ได้ อีกสิ่งหนึ่งที่ติดตาตรึงใจพระคุณเจ้าก็คือน้ำพริก แม่ชีเผาหอม เผากระเทียม เผาพริก เผามะเขือเทศ แล้วปอกเปลือก แล้วมาโขลกเข้าด้วยกัน จะใส่น้ำปลาร้าหรือไม่ใส่ก็อร่อย บางคนไม่ชอบหรือกินปลาร้าไม่เป็นก็จะใส่เป็นซีอิ๊วขาวก็ได้ แม่ครัวเขาก็ค่อยๆปอเลาะถามสูตรอาหารต่างๆที่แม่ชีดัดแปลงทำขึ้น พอเห็นว่าพอสมควรแก่การแล้วก็ขึ้นไป กราบเรียนท่านหัวหน้าโครงการว่าชีอุป่วนครัวส่งกลับไปสวดมนต์ทำวัดเช้าตามเดิม ชีอุก็เลยได้สลัดคราบนางซินไปเป็นนางฟ้าผ้าขาวตามเดิม นี่แหละอานิสงส์แห่งการตั้งใจปรุงแต่งของขบฉันถวาย ท่านผู้มาร่วมปฏิบัติธรรมตลอดพรรษานั้น นี้เล่าเรื่องเส้นทางโปรดสัตว์ของพระภิกษุไทยไว้แค่นี้ก่อนนะคะ วันต่อๆไปก็อาจจะมีภาค2ของในครัวมาเล่าอีก สำหรับวันนี้ก็ขอได้รับ ความสุขสวัสดี ความทุกข์ให้น้อยลงไปเรื่อยๆ ความสุขนะไม่มีจริงหรอกนะในโลกเนี้ย ความทุกข์น้อยลงก็คือความสุขละ ถ้าความสุขน้อยลงก็คือความทุกข์ มันก็เป็นเหมือนเชือกเส้นเดียวกันแต่จับกันคนละปลายนั่นแหละค่ะ นี้เราก็คุยกันแค่นี้ไว้ก่อนนะคะ แล้ววันต่อๆไปชิอุก็จะได้เล่าเรื่องเมืองอินเดียให้ฟังอีก ยังไม่เบื่อนะคะ สวัสดีค่ะ